เราเข้าสู่ช่วงของการนับถอยหลังนะฮะเข้าสู่งานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ครับสำหรับวันนี้นั้นนะฮะคนไหนที่อยากจะเข้าไปนั่งร่วมงานในงานประกาศรางวัลของเราฟังให้ดีๆฮะน้องแพรว
ค่ะ จ้ะ โอ้ย นอกจากที่จะเข้าไปนั่งร่วมงานแล้ว
ครับ
เรายังสามารถนำคะแนนในกำมือเนี่ยส่งมอบให้กับศิลปินและดาราคนที่เราชื่นชอบอีกด้วยจ้ะ
ครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่างานในครั้งนี้ยิ่งใหญ่ 20 ปีทั้งที
ครับ
เราก็จับมือกับอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
ถูกต้อง
สำหรับสปอนเซอร์หลักของเราเนี่ยคือ APEX นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับผมซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะฮะหลายคนถามเข้ามาครับว่าเอ๊ะคะแนนโหวตต่างๆเนี่ยในอยู่ของทางหน้าเว็บไซต์ที่เป็น
ค่ะ จ้ะ
Top Spender เนี่ยมาหรือยังและนี่แหละครับผมคะแนนโหวตทางด้านของ Top Spender มาเรียบร้อยแล้วนะฮะกับ APEX Top Spender นะฮะที่ยิ่งสะสมยิ่งใกล้ชิด Exclusive ลุ้นรับโชค 2 ต่อนั่นไกลนั่นเองนี่
ใช่ค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างนะฮะก็คือคนไหนนะฮะที่เป็นคนที่10 ท่านแรกนะฮะที่ช็อป APEX สูงสุด รับไปเลย 10,000 คะแนนนะฮะสำหรับการโหวตนำโค้ดที่ได้มานะครับผมไปกรอกนะฮะในส่วนของเว็บไซต์
อุ๊ย ค่ะ
หลังจากนั้นนะฮะคนไหนที่ได้ top 5 นะฮะจาก top 10 นั้นนะครับก็รับไปทันทีนะฮะกับอีก1สิทธิ์นั่นก็คือการเข้าไปนั่งนะฮะใน front row นะครับติดขอบเวที 5 สิทธิ์สิทธิ์ละ 2 ที่นั่งนั่นเอง
ใช่ใช่จ้ะซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคมนั่นเองและทาง
ถูกต้องครับ
APEX นะคะก็จะมีการประกาศรายชื่อ
ประกาศ
Top Spender ในวันที่
ที่
20 พฤษภาคมจ้ะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราเปิดโหวตถึงวันที่
20 ถูกต้องครับ
11 พฤษภาคมนั่นเองค่ะแล้วก็อันที่ 2 นั่นก็คือ APEX ใจป้ำแจกฟรี 20 คะแนนเลยสามารถทำได้ทุกวันจ้ะพี่จ้าพี่ชอบเล่นโซเชียลไหมคะ
ทำไงจ๊ะ ถูกครับชอบฮะ
เราสามารถเดินไปที่สาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะพร้อมกับถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงใน
ครับ
Facebook แล้วก็เปิดสาธารณะด้วยนะ
จ้ะ
ทั้งนี้แล้วยังเข้าไปรีวิวสาขาที่ใช้บริการใน Google Map พร้อมยื่นหน้าจอแจ้งหลักฐานให้พนักงานที่สาขาดังกล่าวดูแล้วทางพนักงานเนี่ยก็จะมอบโค้ดให้เรานำมากรอกคะแนนลงในเว็บไซต์อันนี้สามารถทำได้เลยค่ะ
ครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
20 พฤษภาคม
21นะฮะก็สามารถติดตามข้อมูลต่างๆกันได้นะฮะแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อนะฮะผ่านทาง
ค่ะ
เพจของ APEX นั่นเองครับผม
ใช่ค่ะ
คนไหนที่ยังไม่โหวตก็ไปโหวตกันได้นะฮะ4ช่องทางหลักของเรานะฮะ